สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็น pickacard นะคะ มากับไพ่ deck ใหม่นะคะ หลายสำรับ อ่าหัวข้อของเรานะคะ ของ คลิปนี้ก็คือว่า สำหรับผู้ที่เจอคลิปนี้ นะคะ ไม่บังเอิญนะคะ เพราะว่าเป็น message นะคะ หรือว่า guideline จาก Divine Abundance นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งความมั่งคั่งนะคะอืม เป็นข้อความหรือว่า guideline นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งความมั่งคั่งนะคะ ถึงผู้ที่มาเจอคลิปนี้แล้วก็ได้เลือกไพ่เอง วันนี้จะมีทั้งหมดสองกองนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ Mica in Quartz นะคะ ควอตซ์ใสนะคะ ไม่ได้จำหน่ายนะคะ เอามาเปลี่ยนสัญลักษณ์เฉยๆ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแก้วพิรุณแสนหานะคะ ชื่อแปลกๆนิดนึงนะคะ แก้วพิรุณแสนหา เออความหมายดีทั้งคู่นะคะ อ่ะไปเลือกกันเลยนะคะ กองที่หนึ่งกองที่สองนะคะ สีสวยมากวันนี้ เดี๋ยวจะใช้ ไพ่เด็กนี้ให้นะคะ ใหม่เหมือนกัน ตื่นเต้น <laughs> อ่ะ มาดูค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่ง ข้อความจาก Divine แห่งความมั่งคั่งนะคะ ถึงคุณ ขอดูกองที่หนึ่งก่อน ผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ คุณคือพลังงานแบบไหน โอ เอ็ม จี ขึ้นมาก็เลิศปังเลยนะคะ <laughs> ได้หนึ่งเหรียญนะคะ หนึ่งเหรียญคือความแบบความปังสุดๆในเรื่องของเงินนะคะ โชคลาภชื่อเสียงนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวยหนึ่งเหรียญเกิดนะคะ คุณโชคดีมากที่เจอคลิปนี้ เจอไพ่ใหม่แล้วก็แบบ เป็นเป็นหัวข้อที่แบบว่า จึ้งอะนะคะ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งความมั่งคั่งของคุณ ขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าคุณกำลังจะดึงดูดหรืออะไรก็ตาม จะมีแบบ เงินหล่นลงมาจากฟากฟ้าแหละอะ จะมีโชคอะนะคะ ในเรื่องของการเงินหรือจะได้รับเงินก็ได้นะคะ เงินก้อน ดูสิ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณดีมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้โชคนะคะ หรือจะมีคนใจดีนะคะ หรือว่า ท่านเมตตาท่านให้คุณนะคะ ไม่รู้คุณไปขออะไรไว้หรือเปล่า นะ ไพ่ใหม่ อันนี้ฉันก็งงคืออะไรคะ เอ่อ เขาไม่ได้เขียนหมายเลขหรอ เดี๋ยวนะคะ เป็นไปได้ยังไงที่จะไม่มี ขอเช็คซิ อ๋อหนึ่งเหรอ ไม่ใช่เลขหนึ่งนะ เดี๋ยวนะคะ หมอโบกำลังแปรปรวนกับตัวเลขนิดนึงนะคะ โอ้ตายตกใจหมดเลย เป็นหนึ่งถ้วยค่ะ โห คนที่เลือกกองนี้โชคดีจังเลยเนาะ หนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญมานะคะ ตอนนี้กำลังแบบรู้สึกดีนะคะ กับตัวเองกำลังแบบเหมือนดึงดูดคนดีเข้ามาในชีวิต ดึงดูดข่าวดี ดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามานะคะ อืม มนุษย์มงคลนะคะ เนี่ย เออ มนุษย์แห่งเป็นคนดีอะ Strength คุณผ่านอะไรมาเยอะนะคะ คุณผ่านเรื่องแย่ เรื่องแย่ๆ <laughs> คุณผ่านเรื่องร้ายๆนะคะ มาเยอะนะคะ คุณต่อสู้ คุณ คุณเจออุปสรรค คุณอะไรมาเยอะนะคะ ก็เหมือนแบบว่าฟ้าหลังฝนนะคุณต้องได้รับรางวัลเสมอนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเพื่ออะไร ความวิริยะอุตสาหะนะคะ ความตั้งใจมุ่งมั่นของคุณนะคะ แล้วก็ความกล้าหาญของคุณนะคะ หรือว่าการแบบทำอะไรด้วยความมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็มีสติเนี่ย ของขวัญที่คุณกำลังจะได้นะคะ อืม เลิศมาก หลายคนหลายท่านในนี้จะเป็นชาวราศีชาวธาตุดินนะคะ มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟนะคะ เอาล่ะ ทีนี้มาดูหน่อยนะคะว่าไฮไลท์ของคุณนะคะ เกี่ยวกับไกด์ไลน์แห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ จาก Divine ของคุณคืออะไรนะคะ ใบแรกขึ้นมา Divine Love ค่ะ ไม่น่าล่ะ หนึ่งถ้วยกำลังมานะคะ Divine Love ไพ่สวยนะ When you offer everything to Divine with uh, detachment you begin love affair with spirit นะคะ ว้าว หมอบอกว่า Divine Love เนี่ย คือสามารถเหมือนคุณอะเชื่อมต่อนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณได้แล้วนะคะ เมื่อคุณนะคะ เขาเรียกว่าเหมือนถวายเหรอ ความรัก ความรักอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ เมื่อคุณบูชาหรือว่าคุณขอพรนะคะ แต่เบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระเจ้าของคุณนะคะ แล้วก็เหมือนกันที่คุณกำลังจะละทิ้งบางสิ่งบางอย่างในอดีต แล้วคุณเข้าไปสู่การเริ่มต้นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะคือจิตวิญญาณของคุณ Soul Searching กำลังกำลังทำงานนะคะ แล้วก็เรื่องเนื่องจากแบบคุณใช้ความรักที่ถูกต้องนะคะเลยแล้วก็คุณอาจจะแบบว่ามีความเลื่อมใสความศรัทธาความรักกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณที่คุณแบบนับถือหรือเชื่อมถึงอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยถึงเวลาแล้วนะคะ กำลังจะมีคนดีเข้ามามอบรัก สายโสดยินดีด้วย หรือความรักของคุณจะดีขึ้น หรือจะมีคนมีน้ำใจเข้ามาในชีวิต เป็นคนดีเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลประมาณนี้นะคะ ใบที่สองนะคะ gratitude นะคะ uh gratitude อันนี้คือความแบบสำนึกรู้คุณนะคะ ใครพระแม่ลักษมีใช่ไหมเนี่ย เออ การสำนึกรู้คุณกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่คุณมี อ่า ไพ่มีความเป็นสีสันมากเลยอะนะคะ ชอบมากๆเลยนะคะ ความกตัญญูนะคะ กตัญญูสำนึกรู้คุณนะคะ โปรดเติมเต็มฉันด้วยความ ด้วยความขอบคุณสำหรับทุกสิ่งนะคะ เหมือนคุณน่ะ ได้รับการเติมเต็ม แล้วก็ได้รับการมอบรางวัลนะคะ จากทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณขอนะคะ ทุกสิ่งที่คุณขอนะคะ พระองค์ได้มอบให้คุณ ท่านได้มอบให้คุณ แล้วก็ขอให้ พาหนะหรอ ขอให้แบบเหมือนท่านอยู่กับคุณไปทุกที่อ่ะ ดังนั้นจงสำนึกรู้คุณกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่คุณมีณตอนนี้เลยนะคะ ใบที่สามนะคะ ข้อความที่สาม letting go นะคะ อันนี้เป็นพระศิวะขึ้นมานะคะ everything is indeed out of control นะคะ and God will hold it all. I can safely let go นะคะ พระศิวะนะคะ จะเยียวยานะคะ แล้วก็ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ จะ take care นะคะ กับสิ่งที่คุณเจอเองนะคะ คุณจะต้องปล่อยให้มันผ่านไป ดังนั้นบางคนก็เป็นสายแบบสาวกท่านนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ ทุกสิ่งอยู่นอกเหนือการควบคุมจริงๆ และพระเจ้าจะทรงควบคุมมันไว้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็คุณสามารถปล่อยวางได้อย่างปลอดภัยตอนนี้นะคะ อืม เบื้องบนกำลังจัดการให้คุณอยู่ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ขอดูสุดท้ายไฮไลท์ของคุณนะคะ กับ message ที่คุณได้รับนะ ห้าเหรียญ ใครที่กำลังทุกข์อยู่ตอนนี้นะคะ อย่างที่บอกจงสำนึกรู้คุณนะคะ เออ เบื้องบนแบบกำลังส่งความรักมาให้คุณความเมตตาให้คุณ ห้าเหรียญมันเป็นอะไรที่แบบคุณเหนื่อย คุณท้อกับการเงิน หาเงินยากลำบาก ถูกหลอกถูกโกง ลงทุนผิดประเภทมานะคะ เออ เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก จากนี้ไปทุกอย่างจะโฟลว์ลงมาให้คุณแล้วนะคะ อ่า สิบถ้วยมาเลยนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ ความสุขจะเข้ามาทดแทนนะคะ Letting go นะคะ อะไรที่แบบมันหนักกับคุณปล่อยไปนะคะ พระเจ้าหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณที่รักคุณกำลังจะ take over นะคะ แล้วก็จัดการมันเองนะคะ สี่ดาบ อันนี้คุณจะต้องพักผ่อนเยอะๆ อีกหนึ่งสิ่งนะคะ อันนี้เป็นสายสมาธิคุณควรที่จะ divine ของคุณนะคะ บางคนเชื่อมต่อผ่านความฝันหรือว่าการทำ meditation นะคะทำสมาธิด้วยนะคะ กองนี้ judgment นะคะ การรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณรอคอยหรือความจริงต่างๆ นานานะคะ ถึงวันที่มันจะ ถึงเวลาที่คุณจะปลดปล่อยตัวเองออกจากความทุกข์นั้นนะคะ คุณอาจจะทุกข์มานานแล้วก็ได้นะคะ ใบสุดท้าย ว้าว แปดคทาค่ะ เลิศ ทุกอย่างจะมาแบบง่ายดาย ตอนที่มาก็จะมาแบบไม่ไม่คาดฝันแบบปุบปับ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็ว หรือว่าสิ่งสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่มันเกิดขึ้นในทิศทางที่ดีมากๆนะคะ เนาะ เอาละค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ถือว่าเป็นแบบ energy ที่ดีที่พบที่เจอคลิปนี้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ กรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณความรัก การคุ้มครอง และพลังอันศักดิ์สิทธิ์ ที่ฉันได้รับตอนนี้ ทุกๆของขวัญที่ฉันได้รับ ฉันสำนึกรู้คุณ ตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะอ่าขอบคุณ Divine ของเราด้วยนะคะ ขอให้โชคดี กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ยืนยันนะคะ ดวงปังของคุณไปนะคะ เอาละค่ะ ต่อมาเราไปกองสองค่ะ กองสอง ชื่ออันนี้ชื่อแปลกๆเนาะ อ่า ผู้ที่เลือกกองที่สองเป็นไงบ้างนะคะ ขอดูซิ Divine of Abundance นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งความมั่งมั่งคั่ง หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะกำลังไกด์นะคะ หรือว่าส่องทางอะไรให้คุณตอนนี้ขอคำแนะนำหน่อยนะคะกำลังสื่ออะไรถึงคุณเนาะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ อันนี้ขึ้นมาเลยเป็น King King ถือคทาขึ้นมาเลย Strength ช่วงเวลานี้แบบอาจจะทำงานหนัก มากเกินไปหรือเปล่า <laughs> แต่เป็นช่วงที่คุณ control จัดการ take action นะคะ ใส่ใจ เออ มีความกล้านะคะ เกิดขึ้น เป็นคนที่แบบ มุ่งมั่นในการทำงานนะคะ เออ คนที่แบบประสบความสำเร็จในการทำงานได้ คนที่เลือกกองนี้ส่วนใหญ่เป็นชาวธาตุไฟเนาะ สิงห์ ธนู เมษ อืม จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเกิดขึ้นเร็วๆนี้แหละนะคะ บางคนก็เพิ่ง เพิ่ง เพิ่ง เพิ่งผ่านการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างมานะคะ ในอดีตอย่างเงี้ย อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับการงานนะคะ เออ มีการเดินทางเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้น มีการเปลี่ยนงานเกิดขึ้น หรือมีการแบบเกี่ยวข้องกับการฉวยโอกาสหรือความลับอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แม่มันคืออะไรเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน เหมือนก่อนหน้านี้ตัวเราเองพยายามที่จะแบบ บางคนก็แอบไปสัมภาษณ์งาน เอาแอบไปสมัครงานหรือเปล่านะคะ เนาะ ช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงที่คุณโฟกัสที่การงานแล้วก็ อ่า มัน มันมี energy ของการแบบ ซุ่มๆ หรือบางคนก็เจอพลังงาน toxic มาก็ได้นะ อืม เรามาดูว่าข้อความจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งความมั่งคั่ง หรือว่าความอุดมสมบูรณ์กำลัง บอกหรือสื่ออะไรคุณนะคะ มีอะไรบ้าง right now คืออะไรนะคะ stay in the present present and don't don't get too far ahead to the floor แบบหนึ่ง อันนี้ right now ขึ้นมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา เสียงอะไรอ่ะ ตอนนี้นะคะ ไพ่ขึ้น ไพ่ใบนี้สื่ออะไรถึงคุณ ณ บัดนี้ ณ บัดนาวเลยนะคะ ตอนนี้ที่คุณดูคลิปนี้อยู่ หรือช่วงเวลานี้นะคะ คือจงอยู่กับปัจจุบันนะคะ อย่าล้ำหน้า อย่าล้ำหน้าหรือว่าแบบไปตามกระแสให้มากเกินไปนะคะ ในไม่ช้าคุณจะวางใจว่า ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจะมา มากไปกว่าการที่คุณจัดการ ในแต่ละช่วงเวลาได้ ไม่มีอะไรมากไปกว่าที่คุณน่ะสามารถที่จะจัดการช่วง ช่วงเวลาที่แบบ busy นี้ได้อะคุณ busy มากไปนะคะ หรือบางคนพยายามที่จะแบบว่ากังวลถึงอนาคตวางแผนมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย เออ พยายามที่จะตามกระแสให้มันทันกระแสทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้คุณนะคะอยู่กับปัจจุบันก่อนตอนนี้นะคะ เออ เพราะการที่คุณแบบว่าใจร้อนมากไปนะคะ หรือว่าทำแล้วค่อยมาคิดทีหลังไม่วางแผนก่อนทำมันจะ มันจะทำให้มันเกิดปัญหาสำหรับตัวของคุณเองได้นะคะ มาดูข้อที่สองหรือสิ่งที่สอง self love นะคะ สิ่งที่คุณนะคะควรทำตอนนี้เลยนะคะ เขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ บอกว่ามันเกี่ยวข้องกับ let the wall fall อันนี้เกี่ยวข้องกับการรักตัวเองนะคะ self love หมอโบก็พูดบ่อยนะคะอ่ะปล่อยให้กำแพงมันพังทลายลงนะคะ ซึ่งแยก คุณอาจจะต้องแบบว่ารักตัวเองให้มากขึ้น แล้วก็พังทลาย comfort zone ที่คุณแบบสร้างกำแพงไว้นะคะ เออ แล้วก็แยกตัวเองนะคะ ออกจากความเป็น เอ่อ เป็นคนที่แบบอ่อนแอ มันเป็นเหมือนเด็ก เป็นเหมือน เอ่อ ไร้เดียงสา หรือว่าเขาเรียกอะไรนะ ไม่ ไม่ผ่านประสบการณ์เรื่องใดมาอะไรอย่างเงี้ย ไม่เจอ ไม่เคยเจอแบบความยากสุดๆสำหรับบางคน หรือว่าไม่ ไม่เคยเจอเรื่องนี้ เรื่องใหม่ๆ หรือไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงอะนะคะ เออ เบื้องบนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณอยากจะบอกคุณนะคะ หรือไกด์คุณว่านะคะ คุณจะ คุณจะต้องดูแลตัวเองนะคะ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนจากนี้ต่อไป คุณจะรักตัวเองมากขึ้น คุณจะต้องรักตัวเองให้มันมากขึ้นนะคะ พังทลาย comfort zone ของตัวเองซะ ต่อมา Divine Flow นะคะ Divine Flow หมายความว่ายังไง ชอบสีมากเลยอะ การ การไหลลื่น หรือว่าการแบบปล่อยทุกอย่างมันง่ายดาย easy นะคะ อันศักดิ์สิทธิ์ของคุณขึ้นมา ในที่สุดแล้วความปรารถนาอันประเสริฐนะคะ ประการหนึ่ง จะมีความสำคัญเหนือกว่าความปรารถนาอื่นๆทั้งหมด นั่นคือให้คุณนะคะ นั่นคือการติด ติดตาม เดี๋ยวนะ ติดตามกระแสเหรอ to follow the เต๋า The divine flow at all cost นะคะ กระแสอันศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามนะคะ เหมือนความปรารถนาของคุณนะคะ คุณจะได้รับอะไรบางอย่างจากสิ่งที่คุณแบบ manifest นะคะ ซึ่งมันจะมีความสำคัญเหนือ ไม่รู้ว่าคุณ manifest หรือไม่ manifest หรืออยากได้ไม่อยากได้ แต่มันจะมีความปรารถนาอะไรบางอย่างของคุณน่ะ ที่แบบคุณอยากจะมีมันเหลือเกิน คุณอยากจะสำเร็จมันเหลือเกินนะคะ ซึ่งมันเหนือกว่าความปรารถนาอื่นๆ ทั้งหมดนี้นะคะ อ่า เขาเรียกว่ามันเป็นการติดตาม เขาเรียก follow นะคะ follow ด้วย เหมือนคุณกำลังทำบางอย่างตามขั้นตอนนะคะ แล้วก็กระแสแห่งพลังอันศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตามนะคะ สิ่งนี้กำลังจะแบบทำให้คุณได้ flow นะคะ flow ไป ถ้าคุณกำลังเข้าสู่นะคะ การทำ self love รักตัวเอง นั่งสมาธิ หรือเกี่ยวกับการ healing สายพลังงาน อะไรอย่างเงี้ย มันจะดีมากๆ มันจะมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูไฮไลท์ของคุณก่อน ไฮไลท์นะคะ โอ้หนึ่งคทาขึ้นมาเลย ใช่ไหม ใช่ อ่า มีบางอย่างเกิดขึ้นจริงๆ การเริ่มต้นที่งอกเงยงอกงามของคุณมาแล้วค่ะ ไว้ตายแล้วความสัมพันธ์หรือเปล่า spiritual นะคะ ความสัมพันธ์ใหม่ หรือว่าคุณจะได้พบใครสักคนสายจิตวิญญาณนะคะ หรือว่าการเริ่มต้นงานงานสาย spiritual การศึกษาก็ได้นะ นะคะ spiritual นะคะ ทำในสิ่งที่คุณรักนะคะ สิบดาบขึ้นมา สุขภาพ self love ต้องดูแลสุขภาพดีๆ ช่วงนี้อาจจะแบบว่า ไม่สบายหรือเปล่า เออ ไม่สบายหรือเปล่า Tower การเจ็บป่วยแบบปุบปับฉับพลัน ดังนั้นจะต้องดูแลตัวเองนะคะ อาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้นที่บางคนอาจจะแบบถูกแทงข้างหลัง หรือว่าเป็น energy toxic ที่หมอโบทักตอนแรกนะ มันเป็นช่วง timing นะคะ ที่ อ่า มันเกิดขึ้นมันดีแล้วนะคะ ที่คุณได้รับรู้อะไรบางอย่าง อ่ะ ขอดูปัญหาของคุณหน่อยสิ ปัญหาอะไรก็ตามที่คุณได้ไม่ได้พบได้เจอนะคะ คุณได้หนึ่งดาบนะคะ อันแสนวิเศษ คุณจะนำพาตัวเองให้ไปสู่ความสำเร็จได้ คุณจะนำพาตัวเองให้ผ่านพ้นกับอุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นคนที่ไม่ดี สถานการณ์ที่แย่ๆ หรือรวมถึงสุขภาพนะคะ เออ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะแบบจัดการกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่แบบ อ่า คุณมีอาวุธอะนะคะ เออ ได้รับอาวุธ ซึ่งอาวุธนี้ก็คือแบบ divine นะคะ คุณอาจจะเชื่อมต่อกับ divine ของคุณนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อได้อย่างง่ายดายช่วงนี้ ผ่านการทำ self love ของคุณนะคะ อืม เนาะ ขอคำแนะนำเสริมหน่อยอะไรบ้าง อิทธิพลนี้ หนึ่งถึงสาม เดือน โอ้ สิบเหรียญเงิน เงินมาเต็มๆเลย ถ้าคุณทำ self love ยิ่งรักตัวเองมากขนาดไหน เงินก็จะยิ่งแบบ หลั่งไหลเข้ามานะคะ เร็วๆนี้นะคะสามคทาใช่ไหมเนี่ยสามคทากำลังจะมีข่าวมีคนนำข่าวมามอบให้นะคะ ข่าวสารหรืออะไรบางอย่าง หรือว่าคุณได้เข้าไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ ที่สามารถที่จะเป็นประโยชน์ได้ในอนาคต information ข้อมูลต่างๆ นานาแปดคทานะคะ จะมีความราบรื่นเกิดขึ้นนะคะ ความสำเร็จอย่างฉับพลันกับบางสิ่งบางอย่าง The Moon Intuition ของคุณนะคะ พลังงานนี้น่าจะเป็น energy ของ next new moon นะคะ หรือว่าพระจันทร์รอบถัดไป นะคะ The Moon เป็นอะไรที่คุณจะต้องเชื่อใน เซนส์สัมผัสลางสังหรณ์ของตัวเองด้วยนะคะ เออ แล้วก็ควรจะทำสมาธิด้วยเนาะช่วงนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อ่ะ กรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณพลังอันศักดิ์สิทธิ์ ณ ตอนนี้ กับการ support พรอันศักดิ์สิทธิ์ ได้หลั่งไหลล่วงหล่นลงมา เหมือนฉันได้อาบพรอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ณ ตอนนี้แล้วขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีที่พบที่เจอคลิปนี้นะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ยืนยันดวงดีดวงปังของตัวเองไปนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เลิฟๆค่ะ